A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little.
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านแล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกคนเลยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะครูออสคนสวยแล้วก็ผู้ช่วยคนเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนอนแก้วของเรานั่นเองนะคะ เราสองคนกลับมาพบมาเจอกับเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าสร้างฝันนักคิดค่ะ สาระการเรียนรู้ของวันนี้เป็นเรื่องราวของรูปทรงเรขาคณิตกันนะคะ จะมีรูปอะไรบ้างเด็กๆคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว เราตามพี่หนอนแก้วไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ
ตามพี่หนอนแก้วกันมาเลยจ้า
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่มเทิมกระจิ๋วหลิว มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้น มาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้ม พร้อมแล้วยิ้ม อ้าวยิ้ม ยิ้ม มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฝึกทำมือเป็นรูปทรงเรขาคณิตกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรานะคะมาทำความรู้จักกับรูปเรขาคณิต วันนี้นะคะจะนำเสนอ 3 รูปด้วยกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ รูปแรกค่ะ
Triangle.
Triangle.
รูปอะไรคะเด็กๆสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปเรขาคณิตรูปที่2กันเลยค่ะ
Circle. Circle.
รูปเรขาคณิตรูปที่2คือรูปอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วงกลมนั่นเอง ต่อไปเรามาดูรูปที่3กันค่ะ
Square. Square.
และรูปเรขาคณิตรูปสุดท้ายที่จะนำเสนอกันในวันนี้นั่นก็คือรูปอะไรคะเด็กๆสี่เหลี่ยมถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจ๋าเรามาช่วยกันสำรวจสิ่งของที่มีรูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ ไปกันเลยจ้า เด็กๆจ๋าเรามาช่วยกันค้นหาสิ่งของต่างๆที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมกันค่ะ เริ่มจากภาพแรกเลยภาพอะไรคะเนี่ย ถูกต้องค่ะ บ้านน้องหมานี่เองค่ะ ต่อไปอะไรเอ่ย หลังคาบ้านค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากเลย ยังมีอะไรอีกบ้างนะ นี่เลยไอศครีมกรวยไอศครีมนั่นเองค่ะ และสีแดงสดสวยเลย แตงโมผ่าซีกนั่นเองค่ะ มีทั้งซีกใหญ่แล้วก็ซีกเล็กเลยค่ะ เรามาช่วยกันนับจำนวนรูปทรงสามเหลี่ยมกันอีกครั้งค่ะเด็กๆ 1 2 3 4 5 เย้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สิ่งของที่เราตามหาที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมมีอยู่ 5 อย่างนั่นเองค่ะ สิ่งของนะคะที่เป็นรูปทรงต่อไปที่เราจะค้นหากันนั่นก็คือ สิ่งของที่มีรูปทรงวงกลมนั่นเองค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ อะไรคะเนี่ย ล้อรถไฟนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ข้างบนรถไฟ ลูกอะไรคะเนี่ย สีสันสวยงามเลย ลูกบอลนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มีอะไรอีกไหมนะ ที่เป็นรูปทรงวงกลม บนต้นไม้ใช่ไหมคะ ผลส้มนี่เอง หมดหรือยังเอ่ย มีอะไรอีกบ้างนะ อ้าว พระอาทิตย์ทรงกลม โตมากเลยค่ะเด็กๆ ส่องแสงสว่างจ้าเลย ต่อไปเรามาช่วยกันนับจำนวนกันดีกว่าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว รูปทรงวงกลมมีทั้งหมด 10 รูปนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มาจ้าเด็กๆจ๋าต่อไป เรามาช่วยกันค้นหาสิ่งของที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมกันเลยค่ะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ อะไรคะเนี่ยผูกริบบิ้นสวยงามเลย กล่องของขวัญนนั่นเองค่ะ ต่อไปอะไรนะ อ้าวมีต้นไม้อยู่ในกระถาง กระถางต้นไม้นั่นเองค่ะ เอ๊ยยังมีอะไรอีกบ้างนะ ว้าว ด้านบนผนัง กรอบรูปสีสันสวยงามค่ะ และอะไรคะเนี่ยอยู่ข้างๆกรอบรูปบานใหญ่มากเลย กระจกนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป เรามาช่วยกันนับจำนวนรูปทรงสี่เหลี่ยมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7รูปทรงสี่เหลี่ยมมีทั้งหมด 7 รูปด้วยกันนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของรูปทรงเรขาคณิตกันไปแล้วนะคะ มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน มีอะไรกันบ้างนะ ถูกต้องแล้วค่ะ สามเหลี่ยม วงกลม และก็สี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ พี่หนอนแก้วกับครูออสเนี่ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของเวลากันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้เด็กๆติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูออสและก็พี่หนอนแก้วนะคะ จะต้องลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน เรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่หนอนแก้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
A green and yellow basket.